ปราเทศลืมมันเฮงซวยดังขึ้นอีกปราเทศลืมมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชั้นประเทศมึเงเงยเคยตรวจสอบไืยอยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้าง <c oughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูว่าจะแฉรัฐบาลลืือนายกประเทศลืมมันเร็ว <c oughs> <c oughs> ขอให้นายกลื้อตายสาธุนี่อ้วด่านายกลือ้อยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยไม่กระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะ้วยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกข,ของแปลกก่อนนะ อ่ามใช้อักษอนจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันอหรือมาว่าจีนอัวเจ้าการัดฟาดหน้าหรือทุเรียนอ่ะอยู่เนประเทศอัวมีมังกรไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดป้าหรือแม่ลอยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปโทงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้